สวัสดีครับคุณผู้ชมทาง MassAutoCar นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่บูธตรีเพชร Isuzu Sale นะครับในงาน Motor Expo ครั้งที่ สี่สิบ นะครับแล้วก็จะพาคุณผู้ชมนะครับมาพูดคุยกับพี่ท็อปนะครับที่บูธนี้ผมต้องถามพี่ท็อปเลยว่า
ครับ
ปีนี้เนี่ยเราเอารถอะไรนะครับมาให้คุณผู้ชมนะครับได้ดูบ้าง คือเรารู้อยู่แล้วว่ามีทั้ง Isuzu D-Max นะครับแล้วก็ Mu-X แต่ว่ารุ่นย่อยเนี่ยมีอะไรมาจัดแสดงบ้างครับ
ใช่ โอเค ทุกท่านคงทราบว่าเราเรามีหลายแบบให้เลือกนะครับซึ่งปีนี้เราก็จะมีตัว
ครับ
Cab โฟร์ แล้วก็ตัวก็คือตัว Standard ความสูง Standard Cab โฟร์
ครับ
ตัว Space Cab หรือว่าตัวที่เป็น Highlander นะครับที่ยกสูงขึ้นมานะครับแล้วก็ V-Cross นะครับเราก็จะเอามาเป็นรุ่น
ครับผม อืม ครับ
Standard มารวมทั้ง Mu-X ด้วย แล้วก็จะมีตัว Phantom ที่เป็น Standard มาด้วยครับผมฮะ
ครับ ก็ D-Max เนี่ยนะครับก็ Minor Change ได้หน้าใหม่หมดเลย
ครับใช่ถูกต้องครับ
ฟีเจอร์ใหม่
ครับ
นะครับก็วันนี้ Highlander เองสีดำนี่ก็ถือว่าจอดอยู่ข้างหน้าเลย
ครับ อืม
แล้วก็สีส้มใหม่
ใช่ใช่ใช่
ที่เป็นของ V-Cross
V-Cross ครับผมนะฮะก็จริงๆแล้วเนี่ยตัว D-Max ตัวใหม่เนี่ย
ครับ
ไอตัว Highlander เนี่ยมันก็จะมีตัวเขาเรียกว่า เอ ดี เอ เอส ที่เราพัฒนาขึ้นมานะครับก็คือ
อ่าเราติดใส่มาครับ
เอ่อก็คือตัวกล้องคู่หน้านะครับที่สามารถที่จะเขาเรียกว่ามีระยะในการที่จับวัตถุเนี่ยที่กว้างขึ้นละเอียดมากขึ้นนะครับคือเป็นตัวเวอร์ชันล่าสุดที่เราทำมานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คือเพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องความปลอดภัยได้มากยิ่งขึ้น
ครับ ครับผม ครับผม อืม อืม
นะครับตรงนี้นะครับแต่สำหรับตัว Cab โฟร์ ตัวเนี้ยก็คืออย่างที่บอกคือตัวเนี้ยก็คือสำหรับลูกค้าที่อยากจะได้เป็นแบบรถที่ใช้งานทั่วๆไปนะครับนะฮะหรือว่าถ้าท่านใดอยากจะเอาไปโหลดตัวนี้ก็คนชอบมากเลยนะฮะ
ครับผม รถใช้งานครับพี่ แล้วของเราก็มีเกียร์ Auto
ใช่แล้วมีเกียร์ Auto ด้วย
ตัวเตี้ยเกียร์ Auto ทั้งสี่ประตูทั้งเป็นตัว cab เปิดได้
ใช่ใช่ใช่นะฮะก็มีเกียร์
ตอบโจทย์เลย
Auto ให้ให้ให้เลือกได้ด้วยตรงนี้นะครับแล้วก็เครื่องยนต์ก็มี
ครับผม
สอง เครื่องยนต์นะครับแต่ตัวตัว standard ก็จะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าตัวยกสูงตัว
ครับ
Highlander ก็จะมี สอง เครื่องคือ หนึ่งจุดเก้า และ สามพัน ให้เลือกนะครับตรงนี้
อืมปกติครับรถที่แบบคุยกับตีเพชรทีไรได้รถยกสูงไปถ่ายทุกทีเลย
ครับ ฮะ
เนี่ยต้องมาดูคันนี้ในงานเดี๋ยวให้พี่ท็อปแบบพูดคุยกับผมกับคันนี้หน่อย
ได้เลยได้เลย
เพราะคนไม่ค่อยแบบไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
โอเคนะครับ
นะครับตัวนี้เป็นสี่ประตู
สี่ประตูตัว Cab โฟร์นะครับจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเรียนตามตรงว่าตอนนี้หน้าตาของตัวรุ่นความสูง standard ความสูงเนี่ยจะเห็นว่ามันแตกต่างกันเนาะ
ครับผม
เราออกแบบมาให้มันก็เรียกว่าความแตกต่างเกิดขึ้นคือตัวที่เป็นความสูง standard หรือ Cab โฟร์หรือตัว Space Cab เนี่ยด้านหน้าเนี่ยออกแบบมาให้รถดูโหลดนิดๆดูกว้าง
อ่าครับ
เพราะว่าทรงที่เราออกแบบมาคือทรงสปอร์ตเล็กๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นว่าด้านหน้าของตัวยกสูงกับตัว standard เนี่ยแตกต่างกันนะครับ
อืม
คอนเซปต์เราคือดูกว้างดูโหลดนิดๆนะครับแต่ถ้าตัวยกสูงเนี่ยจะดูสูงขึ้นหน่อย
อืม ครับผม
นะฮะ ความแตกต่างของด้านหน้าจะเป็นต่างอย่างนี้นะฮะ
อืม
นะฮะแล้วจุดหนึ่งก็คืออย่างที่บอกก็คือว่าไอตัว Cab โฟร์ตัวนี้นะฮะเอ่อนอกจากไอตัวฟีเจอร์สำหรับเอ่อตัวดีไซน์แล้วเนี่ยเราก็ออกแบบมาทั้งตัว
ครับ
fog lamp
อืมครับผม
นะครับนะฮะไฟด้านหน้านะครับที่ไอตัว daylight ก็จะมีเป็นเป็นไฟเลี้ยวได้ด้วย
ในไฟเลี้ยวในตัวครับผม
ใช่ไฟเลี้ยวในตัวด้วยนะครับแล้วก็ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เหมือนเดิมนะครับนะก็คือ
อืม
ฟีเจอร์จัดเต็มมาเหมือนเดิม
ครับ
นะครับนะฮะแล้วก็ส่วนแม็กนะครับก็จริงๆแล้วมันมีเกรดหลายเกรดให้เลือกอีกเหมือนกัน ตรงนี้เกรดท็อปสุดซึ่งจะเป็นแม็กขอบ สิบหก แต่ถ้าใครที่แบบรู้สึกว่าเออไม่จำเป็นเราก็มีเกรดที่ลงมาจะเป็นล้อกระทะก็มีประมาณนี้นะครับ
อืม ใช่เพราะว่าผมเห็นลูกค้าอีซูซื้อตัวนี้แหละ ก็เปลี่ยนแม็กกันหมดนะ
ใช่ ถูกก็ก็เขาบอกว่าไม่เอา
ก็เปลี่ยนกันหมด ต่อให้แบบทำแม็กมาสวยกว่านี้จากโรงงาน เขาก็เปลี่ยนอยู่ดี
ก็เปลี่ยนใช่ใช่นะฮะนะฮะก็จริงๆแล้วส่วนใหญ่คือต้องบอกว่าลูกค้าสามารถที่จะเอาตัวเนี้ยต่อความต้องการของลูกค้าได้เยอะแยะเลยคุณอยากจะไปเป็นรถเก๋งรถส่วนตัวก็ได้นะครับโดยสารได้
อืม ครับ
สี่ ท่านนะครับนะสี่ประตูด้านหน้าด้านหลังนะครับหรือว่าจะไปขนของก็ได้เหมือนกันนะฮะ
ดูข้างในหน่อยครับพี่ ก็ได้จอ จอนี่ใหญ่ขึ้นนะใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับมานิ้วหนึ่ง
ใช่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  ครับคือต้องบอกว่าตัวจอเนี่ยเราอ่ะมีครบทุกเกรดเลยนะ ยัน Spark เลย
อ้าวใช่ไหม ยันสปาร์ค
ใช่ครับนะฮะเรามีหมดเลยนะครับตรงนี้แต่ว่าจอจะมีสองไซส์นะครับนะฮะก็คือ
ครับ
เจ็ด นิ้วกับ เก้า นิ้วนะครับตรงนี้
เราก็รองรับ Apple CarPlay Android Auto
ใช่ ใช่ครับ ตอนนี้คือทั้งหมดไร้สายครับไร้สายหมดเลยครับตอนนี้ทั้ง
ไร้สายด้วย ไร้สายไร้สายหมดเลย
Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ใช้ Wi-Fi ได้หมดเลยครับตรงนี้
อันนี้เกียร์ออโต้นี่ไงสี่ประตูเกียร์ออโต้ตัวเตี้ย
ใช่ตัวเตี้ย
หากันเลยเพราะว่าบางคนอยากใช้กระบะ แล้วก็บางทีมีญาติผู้ใหญ่ต้องไปส่งหาหมอที่โรงพยาบาลทุกเดือนน่ะ
เออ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 
แล้วก็นี่แหละใช้สี่ประตูก็พอ
ใช่ใช่สบายมากครับ ตอนนี้คือต้องบอกว่ามันสามารถที่จะโดยสารได้คืออรรถประโยชน์เป็นเยอะขึ้นนะครับ
อืม
คุณจะโดยสารด้วยแล้วก็ขนของได้ด้วยนะครับนะตรงนี้นะฮะ
นี่เราก็ได้เบาะผ้าได้ ยู เอส บี
ใช่ครับมีจุดชาร์จนะฮะชาร์จด้านหลังก็มีนะครับตรงนี้
นะครับ แล้วก็ สี่ประตูบางคนบอกต่อภาษีไปอย่างก็พอเราใส่เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ไปก็จบ
ก็ เบาเลยครับตอนนี้ไม่เกิน สองพันซีซีถูกเลยตอนนี้นะฮะ
อืม อืมนี่ก็ได้ไฟท้ายใหม่เฮ้ยผมจำได้
ใช่
ผมจำได้
แต่โอ้โหแม่นมากเลยเบิร์ด
แล้วก็ฝาท้ายใหม่
เออผ่านได้ไหมใช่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 โอ้โหแม่นจริง
เออผมจำได้เห็นไหม จริงๆอ่ะพี่ท็อปเป็นคนตลกนะ ผมจะบอกให้
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวรอต้องต้องต้องแล้วแต่บทบาท
แล้ว
เดี๋ยวต้องใส่ชุดก่อนเดี๋ยวถ้าปลดชุดมาเดี๋ยวจะขำให้ดู
อ่าแล้วก็ในงานครับ ปีนี้มีอะไรพิเศษในเรื่องของแคมเปญโปรโมชั่นอะไรเงี้ยหรือว่ามีอะไรที่พี่ท็อปอยากฝากให้กับคุณผู้ชม
ครับ โอเคครับก็ถ้าใครที่มางาน
ครับผม
Motor Expo นะครับที่บูธ Isuzu เรานะครับก็ว่าแคมเปญเนี่ยเรามีก็เรียกว่ามีให้เลือกมากมายอ่ะพูดง่ายๆคือเรารู้ว่าคนไทยมีความต้องการหลากหลายเนาะเราก็จะออกแบบแคมเปญมาใครชอบดอกถูกนะครับดาวต่ำอะไรเงี้ยมาคุยกันได้ครับเราออกแบบมาเกิดว่าสามารถที่จะเอามาคุยกันว่าอยากได้แบบไหน
ครับ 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 ครับ
เราก็สามารถที่จะ
อืม
ตอบรับความต้องการของลูกค้าได้หลายๆแบบเลยครับตรงนี้
ได้เลยครับ วันนี้ขอบพระคุณพี่ท็อปแล้วก็ทางตรีเพชรอีซูซุเซลมากๆครับ
ได้เลยครับพี่เบิร์ด ยินดีเลยครับผม
ขอบคุณมากๆครับพี่ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับพี่เบิร์ดเลยครับ
อีกหนึ่งท่านครับที่เราต้องมาพูดคุยในบูธของอีซูซุเลยนะครับ ก็คือพี่ยุทธครับ สวัสดีครับพี่ยุทธครับ
สวัสดีครับ คุณเบิร์ตครับ สวัสดีผู้ชมครับ
คือไม่มาคุยไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าในส่วนของรถอีซูซุเนี่ยเขาจะมีการเอารถมาแต่ง
ครับ ครับ
ครั้งนี้มีรถพิเศษมาแต่งในงานแน่นอน
ห้าคัน
ห้าคันมีอะไรบ้างเดี๋ยวต้องรบกวนพี่ยุทธเลยครับ
ห้าคันครับ ได้ครับ จุดแรกครับก็คืออยากเรียนท่านผู้ชมว่ารถเข้าโชว์ทั้งหมด สิบห้า คัน สิบ คันเป็นรถที่เป็นแบบสเปคมาตรฐานโรงงานและมีบางคันที่เป็นรถแต่งพิเศษ
ครับ
อย่างเช่น Mu-X Phantom Collection และอื่นๆนะครับ ทีนี้รถแต่ง ห้า คันก็จะมาจากหลากหลายที่
อื
คันแรกสุดก็คือเป็นสีส้มไมก้าคันนี้นะครับ
ครับผม นี่เลย
ทั้งคันเป็นแบรนด์ TJM
อ๋อครั้งนี้เราใช้
นะครับ
TJM แล้ว
ใช่ครับ TJM ครับ TJM ก็จะเป็นแบรนด์ที่ผลิตติดตั้งทั้งชุดกันชน บันไดข้างกันชนท้าย
ครับ
ไฟสปอตไลท์นะครับ และในความเป็น TJM เนี่ยก็คือช่วงล่างมาหมดเลย ครบชุดล้อ แล้วก็ไลฟ์สไตล์ความเป็นแบบแคมปิ้งอยากจะชงกาแฟ
อืม
อยากจะกางเต็นท์นอน ทั้งหมดก็คือ TJM มาได้ครบหมดเลย
อื
นะครับ
ม
คันนี้ประมาณคร่าวๆของชุดแต่งทั้งคันคือ สามแสนเก้าหมื่น
สามแสนเก้าทีนี้เดี๋ยวเราจะให้คนตรีเพชรรีวิวรถตัวเองแต่ว่ามีของแต่งอยู่
ใช่ครับ เขินเลย
เราเป็นคนแบบไม่ทำการบ้าน ต้องเอาชิ้นแรกก่อนเลยครับด้านหน้าก่อนเลยครับ
ปกตินะครับ ถ้าเราอยากให้รถคันนี้สวยครับ ไม่ว่าจะเป็น
ครับ
เอ อาร์ บี หรือว่า TJM เนี่ยนะครับ กันชนชิ้นเดิมจะต้องมีอยู่กระจังเช่นกัน แล้วก็มีการตัดแต่ง
ครับผม
แล้วก็เข้าทรงด้วยชุดกันชน คันนี้ก็เช่นกันนะครับ ตัดแต่งกันชนหน่อยให้มีเนื้อของกันชนที่เป็นพลาสติก
อ๋อ
คุณเบิร์ตเห็นนะครับ
ครับผม
แล้วก็จะ parallel ไปกับชุดกันชน ทีนี้กันชนเนี่ยนะครับเขาจะพ่นสี powder coat
ครับ
สี powder coat เนี่ยก็จะทนต่อการขูดขีด แล้วก็เวลาเข้าป่าต้องผลักดันอะไรต้องไปกระแทกปะทะอะไรก็จะแข็งแรงแล้วก็สีสันอยู่ได้นาน
อ่าฮะ แต่เนื้องานเนียนเลยพอพอพ่น
นะครับ
powder coat มาแล้วเนียนเลยนี่เขา
ที่พิวชอบ
ติดตั้งพวกอ๋อมีเซ็นเซอร์มาให้เจาะมาเลย
ใช่ครับคุณเบิร์ต ก็คือกันชนหน้ากันชนท้ายนะครับ ก็คือจะมีในส่วนของชุดติดตั้งที่เป็นเซ็นเซอร์ แปด จุดรอบคัน
อืมครับผม
แล้วก็รถยนต์ทุกคันที่ติดตั้งอุปกรณ์เหล่านี้ครับจะต้องผ่านมาตรฐานการชนหมายความว่าถ้าเกิดรถยนต์ที่มีถุงลมนิรภัยเนี่ย
ครับ
การชนติดรถยนต์เป็นพลาสติก เอ บี เอส พอเป็นกันชนที่มีความแน่นหนาแข็งแรงเนี่ยจะต้องมีการวัดค่าการชนขึ้นมาด้วยว่าทั้งหมดที่เกิดขึ้นก็คือจะต้องมีตัว
อ๋อ
passive safety ช่วยด้วยนะครับ
อืมอันนี้มาครบเลยมีวินพร้อม
มีรอกไฟฟ้าครบนะครับ
สปอตไลท์
ใช่ครับ
เออเขาเข้าชุดหมดเลยนะพี่ยุทธแบบว่า
ทุกอย่างก็คือเหมือนกับออกแบบมานะครับ ก็คือมีทั้งยิงตรงยิงข้างนะครับ มาครบจริงๆแล้วก็อาจจะติดตั้งเสาได้ด้วยเช่นกันนะครับ
โห อ่า ไฟหน้าใหม่นี่มันคมเหลือเกิน
ทีนี้บางท่านอาจจะถามนะครับว่าเห็นเสาสูงๆเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรดีก็จะเป็นเสากะระยะก็ไม่ผิด บางท่านก็ใส่เป็นเสาวิทยุสื่อสารก็ไม่ผิดแต่คือเดินสาย
อืม
แต่ส่วนใหญ่แล้วคือมาตรฐานเขาเรียกว่าเสากะระยะ
อืม
เพื่อให้เช็คว่าเสาที่สูงขึ้นไปเนี่ยบางครั้งเราจำไม่ได้ว่าความสูงหลังคาของเราเท่าไหร่
อ๋อครับผม
พอใส่เสาตรงกับหลังคาก็จะได้ทราบว่าเข้าพื้นที่ที่สูงไม่มากพอรถเรานั้นผ่านได้ไหมนะครับ
อืมเมื่อกี้มูลค่าเนี่ยสามแสนกว่าเนี่ยมันไม่ได้มีแต่พวกกันชนข้างนอกอย่างเดียว
ใช่ครับ ใช่ครับ ถ้าเรา
ช่วงล่างต้องปรับด้วย
มุดหน่อยนะครับ จะเห็นเลยว่าชุดช่วงล่างมาครบหมด
อืม
ปกตินะครับ ถ้าเราไม่ไปทำการปรับช่วงล่างให้สูงเกิน หนึ่ง นิ้วครึ่ง
ครับ
นะครับ เราไม่ต้องเปลี่ยนปีกนกบน
อ่า
นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่เนี่ยโช้คอัพที่มี stroke ที่ใหญ่สูงพร้อมๆกับสปริงที่ขดหนาขึ้น สุดท้ายความสูงโดยรวมเนี่ยสูงเกิน หนึ่งจุดห้า นิ้ว รถยนต์ทั่วไปมักจะต้องมีการเปลี่ยนปีกนกบน
ก็ต้องปรับองศา
ใช่ครับ ถ้าเราไม่ปรับปีกนกบนเนี่ยล้อจะเป็นอย่างนี้แต่ถ้ารถที่ไม่ปรับอีกแบบ
ครับพี่
ก็คือเนื่องจากว่าในส่วนของช่วงล่างไม่ได้สูง แต่เราปรับล้ออีกแบบก็เป็น แบะออกเป็นต้น
แบะออก
อันนี้คือแบะเข้าก็ต้องมีการเปลี่ยนปีกนกบน แล้วก็เปลี่ยนชุดทำให้ครบหมด
ให้ให้ระนาบล้อมัน
ตรง
ตรงใช่ครับ
ใช่ครับ แล้วก็ล้อก็จะมาของแบรนด์ TJM เช่นกันนะครับ ก็เดี๋ยวนี้ครับมักจะนิยมก็คือเป็นหมุด
อ๋อดูแบบว่าอเมริกาหน่อย
ใช่ครับ
ครับผม
ก็คือมันจะมีหลากหลายแบรนด์นะครับก็ TJM ก็หนึ่งในนั้น
ครับผม
แล้วก็ครั้งนี้ครับ จะเห็นว่าเรามีการใช้ในส่วนของยาง Bridgestone Dueler ที่เป็นเอที
ตัวใหม่
ศูนย์ศูนย์สอง ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ
ศูนย์ศูนย์สองตัวใหม่
ทีนี้อยากเรียนท่านผู้ชมนี้ครับว่ายาง เอ ที เนี่ยมันก็จะเป็นยางที่ขั้นกว่าจากติดรถยนต์ ติดรถยนต์เนี่ยใช้รหัสว่า
ครับ
H ทับ T Highway Terrain นะครับ
ครับผม
อันนี้ก็เป็น All Terrain แล้วก็จะมีแม้แต่ Mud Terrain Rough Terrain นะครับก็อยู่ที่ว่าลูกค้านั้นชอบที่รถคันนี้คือแต่งแบบ
ครับผม
All Terrain ก็หมายความว่าจันทร์ถึงศุกร์ขับใช้งานสบายๆ เสาร์อาทิตย์ออกไปในไลฟ์สไตล์ที่ตัวเองชอบก็ยางนี้ก็ยังเอาอยู่ลุยโคลนได้
อันนี้เขาก็มีไซส์ไซส์เดิมติดรถก็มีแล้วก็ตัวนี้ดอกลายใหม่ด้วยใหม่หมดเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ ปกติแล้วทุกวันนี้ต้องเรียนว่ายาง All Terrain เนี่ยจะต้องพยายามมีเรื่องของมาตรฐานมอก
ครับ
ทำให้ยางดูเรียบร้อย
อ๋อเหรอ
ก็คือมีความหน่อมแนมเพิ่มขึ้นใช่ครับเพราะว่ามันจะมีเรื่องของเสียง
ดุเกินก็ไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอครับ อ๋ออ่าอ่าอ่าครับผม
เพราะฉะนั้นตัวสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมเนี่ยก็จะมีการ test ว่ายางรถยนต์เนี่ยมีการ test แล้วเสียงดังเกินหรือไม่นะครับ
อืมอืมอืม
การเกาะถนนการรีดน้ำเป็นอย่างไรนะครับ
ครับผม
แล้วก็คันนี้ครับพอติดตั้งเสร็จเนี่ยครับก็จะมีการบอกที่มาของชิ้นงาน
ครับ
ทีนี้ Aero Class เดี๋ยวดูด้านท้ายนะครับ แล้วก็จะมีชุดที่เป็นแบบ snorkel ที่เป็นตัวท่อหายใจที่แบบ
อืมครับผม
ติดตั้งสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของการที่จะเปลี่ยนพวกเฟืองท้ายบางจุดเช่นกันเพื่อที่จะเป็นชุดล็อก แต่เนื่องจากว่าชุดแต่งก็เป็นไปตามเหตุการณ์ เพราะว่าผู้ที่จะตกแต่งรถยนต์เนี่ยอดีตถึงปัจจุบันไม่ทราบเลยว่าการเคลื่อนไหวของรถยนต์รุ่นใหม่ๆเป็นอะไรบ้าง วันนี้นั้นรถรุ่นใหม่มีในส่วนของแม้แต่ตัว Terrain Command ใช่ไหมครับ เปลี่ยนจากขับ สอง เป็นขับ สี่
ครับ
มี Electric Diff Lock ล่าสุดคือ Rough Terrain
รับทะเลนครับ
ต่างๆเหล่านี้ครับ ผู้แต่งรถไม่ทราบ เพราะฉะนั้นก็เลยคิดเผื่อว่าจะใส่อะไรที่รถได้อีกนะครับ
อืม
ก็เป็นไปตามที่เห็นนี้เลยนะครับ
อันนี้มาก็แบบลุยแล้วนี่ตรงเต็นท์ก็แบบว่า
ครบหมดเลย
มาเต็มเอออันนี้อันนี้ก็สวย
นะครับ
sport bar TJM
sport bar ซ่อนแบรนด์พร้อมแบบสีสีเหลืองๆนะก็ดูแบบโดดเด่นเท่ดีนะครับ
อืม
แล้วก็มีตัวมัดนะครับ mud flap ที่เป็นแบบกันขี้โคลนนะครับ
มัดอ่ามัดครับผมนี่ของ TJM หมดเลยกันชนใช่ไหมฮะ
แล้วก็เห็นดีไซน์ที่ชื่นชอบอีกหนึ่งอย่างของ TJM คือกันชนท้าย
ครับ
กันชนท้ายคือเข้าชุดเดิม แล้วก็อยากเรียนท่านผู้ชมครับว่าในส่วนของรถยนต์เนี่ยรุ่นใหม่ๆ จะต้องมีเซ็นเซอร์เอาไว้เข้าจอด
อืมครับ
เข้าที่แคบ ในขณะเดียวกันครับ บริเวณนี้เขาเรียกว่าเรดาร์
อืม
การที่เราจะมีในส่วนของเตือนจุดอับสายตาหรือแม้แต่ตอนที่เรานั้นกำลังถอย
ครับ
แล้วก็มีตัว Rear Cross Traffic Alert
ครับผม
วันนี้ไม่ใช่มีแค่ อาร์ ซี ที เอ มีทั้ง อาร์ ซี ที บี ที่เป็นเบรกให้ด้วย
อืม
เรดาร์พร้อมๆกับระบบต้องทำงานได้จริง การติดตั้งชุดแต่งก็ต้องใช้ต่อได้จริงนะครับ
เพราะไอ้ตัว อาร์ ซี ที บี เนี่ยมันก่อนมันจะเบรกเนี่ย
ครับ
มันจะมีเหมือนจับวัตถุก่อน
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วมันจะมีเป็นแถบบอกที่หน้าจอ
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับแล้วของ Isuzu อ่ะตั้งแต่ก่อนปรับ Minor Change แล้ว
ครับ
เขาจะมีที่หน้าจอครับ เวลาสมมุติว่าเราไปติดตั้ง accessory เป็นกันชนเนี้ยให้เลือกว่าเราย้ายเซ็นเซอร์
ครับ ใช่ครับ ว่าความแม่นยำเป็นขนาดไหนก็อยากเรียนว่าแม้แต่ล้อยางที่เบอร์ใหญ่ขึ้นเช่นกันนะครับ
ใช่ใช่
ที่ศูนย์บริการมาตรฐานอีซูซุนั้นจะมีการปรับตั้งค่าล้อยางที่ลูกค้านั้นเปลี่ยนสเปคไป
อืม ครับ
เพื่อให้เรานั้นใช้ในส่วนของ Safety Feature ของรถยนต์ได้จริงครบหมด แล้วก็ด้านหลังเนี่ยนะครับเขาจะใช้คำว่า
อืม
e roller lid ก็คือหมายความว่ากดปุ่มเปิดปิดด้วยไฟฟ้านะครับ
roller lid
ก็จะเป็นฝาปิดที่ขึ้นไปยืนทำงานได้ กันน้ำได้ในระดับหนึ่งต้องเรียนท่านผู้ชมว่า
เดี๋ยวนี้ฮิตมาก นะครับอันนี้ของ
นะครับ
Aero Glass ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ มันจะอย่างนี้ครับคุณเบิร์ตมันกันน้ำได้แต่คือไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ คือว่า
อืม
กันน้ำได้จริง ขึ้นไปยืนทำงานได้จริงนะครับ แต่ถามว่าวันข้างหน้าอาจจะมีโอกาสที่น้ำซึมเข้าได้บ้างไหมมีบ้างนะครับ
แต่อย่างน้อยๆ เวลาเราวิ่งทางไกลฝนตกเราไม่ต้องแบบ
ฝน ใช่ครับ
เพราะ
ใช่ครับ
รถสี่ประตูเนี่ยไม่ใช่ไม่เหมือน Mu-X Mu-X ก็เก็บของข้างหลังได้
ถูกครับ ใช่ครับ
อันนี้เราแบบบางทีนั่งกันก็เต็มแล้วอ่ะ
ใช่ครับ อันนี้คือล็อกได้นะครับ ล็อกจากระบบได้ แล้วก็กันน้ำกันอะไรได้ระดับหนึ่งเลย
ครับ
แล้วก็การใช้งานโอเคกันชนท้ายก็คือต่อในส่วนของคอลากหลัง
นี่ก็เปลี่ยนหมดนะ ช่วงลงช่วงล่างก็ปรับ แต่ว่ารถก็ไม่ได้ดูสูงกว่าเดิมเยอะมาก ก็ยังทรงยังอย่างนี้เขาเรียกว่าทรงยังยังดีอยู่
ใช่ครับ ใกล้เคียงจาก ใช่ครับ
คือบางคนก็แบบว่าไม่อยากแบบไม่อยากสูงเกิน
ใช่ครับ วันนี้ต้องต้องเรียนท่านผู้ชมว่าเหมือนที่บางท่านพูดว่าวัยรุ่นดูไบก็อยากเรียนว่า พี พี วี วันนี้บางท่านหลาย ๆ ท่านใส่ยางที่เป็นแบบ Rough Terrain อาร์ ที อย่างของโตโยต้าเนาะแล้วก็จัดทรงในการเตี้ยลง
ครับ อ่า ครับผม
เป็นรถ โฟร์ wheel แต่เตี้ยลงเพราะว่าไลฟ์สไตล์เป็นอย่างนั้นจริง ๆ คือสูงเกินการใช้งานที่แบบอาจจะไม่สะดวกบางอย่างก็มองว่าเอาเตี้ยลงมาได้
อืม
วันนี้ผู้ผลิตชิ้นส่วนที่เป็นชุดช่วงล่างประเทศไทยก็ปรับลงปรับขึ้นได้ทุกแบบ
อืม เดี๋ยวนี้เทรนด์มันเปลี่ยนไปตามยุคสมัยในการแต่งรถนะครับ
นะครับ จริงครับ ใช่ครับ
นี่
ทีนี้จากคันเมื่อครู่นี้นะครับเขาอยากพาเราไปกางเต็นท์นอน
ครับ
แต่อีกแนวหนึ่งเลยครับ ชอบลุยขาโหดนะครับ
ครับ
Iron Man สี่คูณสี่
Iron Man ก็มา
ใช่ครับ Iron Man ก็อยากเรียนว่าก็เหมือนกับเป็นแบรนด์ที่อยู่ในกลุ่มคล้ายๆกัน แล้วก็มีความใกล้ๆกับ เอ อาร์ บี เอ อาร์ บี ก็ออสเตรเลีย ทีนี้ Iron Man ก็จะมาในวิถีที่หลากหลาย ทีนี้ Iron Man เนี่ยนะครับก็คือใช้โครงกันชนเดิมอยู่บ้าง
อื ม
แล้วก็ตัดเข้าทรง แล้วก็ใส่กันชนที่เรียกว่า สาม เขา จาก สาม เขาก็ต่อด้วย side rail กันกระแทกด้านข้างไปในข้าง กันชนท้าย แล้วก็นี่ครับเสากะระยะ แต่อันนี้ก็ต้องเรียนว่าทาง Iron Man เขามีสเปคแบบนี้
อืมครับผม
ปกติแล้วเนี่ยบางท่านจะติดเพียงแค่สูงเท่ากับหลังคา
อ๋อ
พอคุณเบิร์ตจะเข้าห้างสรรพสินค้าจะได้เช็คว่าผ่านที่กั้นไหม บางท่านก็ลืมครับขับรูดเข้าไปเลยโอ้โหบนหลังคามีของอยู่ก็อาจจะเสียหายได้นะครับ
นี่เท่ากับว่านี่เราเห็นมาสามแบรนด์เพราะว่า
ครับ
Isuzu เนี่ยก็เคยเอา อ่า เอ อาร์ บี
ครับ
มาติดตั้งเท่ากับว่าคุณซื้อรถ D-Max เนี่ยหรือแม้แต่
ครับ
Mu-X เนี่ย
ครับ
คุณหาของแต่งได้สามแบรนด์แล้วนะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
วันนี้ต้องยอมรับอย่างนะครับว่าความนิยมชมชอบของผู้บริโภคเป็นตัวชี้วัดในส่วนของความสำเร็จของการขายรถยนต์
อืม
รถยนต์ที่ตลาดยอมรับนั่นหมายความว่าอุปกรณ์ตกแต่งก็เป็นที่ยอมรับถ้ารถนั้นขายไม่ได้มากพอครับบริษัทที่ทำอุปกรณ์ตกแต่งก็ทำมาแล้วผลิตได้น้อยก็ไม่คุ้มค่าการผลิต
อืม เพราะว่าตอนนี้อย่างทีม อาร์ แอนด์ ดีนอกจากว่าพัฒนารถเพื่อคนไทยแล้วก็ต้องดูตลาดออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์ด้วยเขาก็เลยแบบทำรถมาหนึ่งโมเดลเนี่ย
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ต้องต้องคุยกับ partner เยอะมากนะครับ
ใช่ครับ เพราะว่าจะความยากคือการ fitting การ fitting ที่ทำมันจะค่อนข้างต้องเข้ามุมมีความแม่นยำมีความใกล้กับชิ้นงานกับตัวถังรถยนต์มากแล้วก็ต้องเนียบนะครับ
ครับผม
ติดตั้งเสร็จต้องได้ระนาบนะครับทีนี้รถคันนี้ครับก็อย่างที่เห็นก็คือใช้ความเป็นล้อเดิม
ครับ
จริงๆแล้วสี matte black เนี่ยต้องเรียนว่าตั้งแต่คราวที่แล้วนะครับมีลูกค้าไม่น้อยเลยที่แบบซื้อ Isuzu V-Cross โฟร์ ไบ โฟร์ เกรด M ไม่เปลี่ยนล้อเปลี่ยนแต่ยางบางท่านไปใส่ยางที่ดูโหดขึ้นอะไรขึ้นบางท่านไปใส่จานเบรกขนาดใหญ่ขึ้น
อืม ครับ
คันนี้ก็เช่นกันนะครับก็คือใช้ในส่วนของชุด Iron Man ที่แบบเป็นชุดแต่งกันกระแทกรอบคันชุดช่วงล่างก็เปลี่ยนจนแบบที่เป็นแบบเขาเรียกคล้ายๆเรียกว่าโฟมคำว่าโฟมก็หมายความว่าอาจจะมีในส่วนของการที่ดูดซับแรงกระแทกขณะที่เราลุยกระแทกกระเทือน
อืมครับ
ก็จะทำให้รถคันนี้เนี่ยลุยแล้วนั่งสบายขึ้นนะครับจุดต่อมาคือว่าใช้ล้อเดิมแต่เป็นยางตัว Bridgestone ที่เป็นยางตัว เอ ที ศูนย์ศูนย์สอง นะครับ
อ่าตอนนี้เขากำลัง launch ตัวนี้เลย Bridgestone
ใช่ครับกำลังแนะนำตัวนี้แล้วก็อย่างที่บอกครับยางทุกวันนี้ถ้าเกิดเราเห็นรหัส All Terrain เนี่ยมันก็จะมีความเรียบร้อยมากขึ้นเนื่องจากเรื่องของเสียงเพราะว่าต้องผ่านมาตรฐานมอก
แต่ถ้าใครแบบว่าอยากดูนี้ก็ไป เอ็ม ที ก็ได้นะ
ใช่ครับ เอ็ม ที หรือ อาร์ ที มีหมดนะครับ
อาร์ทีก็จะดูแบบเดี๋ยวนี้เขาเรียกดอกจะไม่สูงมากแต่ดูก้าวร้าวหน่อย
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็เช่นกันนะครับกันชนท้ายคันนี้ก็ต้องเหมือนกันชนหน้าคือออกแบบให้มีเซ็นเซอร์ใช้ได้หมดทั้งหมดคือสี่จุดด้านหน้าสี่จุดด้านท้าย
อืม ครับ
ทั้งหมดจะครบหมดเลยนะครับ
แล้วก็มีแหลกไว้สำหรับบรรทุกสัมภาระ
ใช่ครับทีนี้จุดสำคัญครับคุณเบิร์ตก็คือชุด
นะครับ
rack หลังคาเนี่ยถ้ามาจากประเทศใหญ่ๆก็จะมีเพียงแค่ไม่กี่ประเทศอย่างเช่นมีที่ญี่ปุ่น
ครับ
มีที่สวีเดนเพราะฉะนั้นนั่นคือจุดตั้งต้นของการที่มีการใช้รถที่หลากหลายแล้วก็อุปกรณ์ที่ติดตั้งกับรถยนต์เนี่ยไม่ต้องการทักษะช่างแล้วก็ไม่ต้องการเครื่องมือพิเศษส่วนใหญ่ใช้มือเนี่ยประกอบได้เลยคันนี้ครับคุณเบิร์ตก็จะเป็นรถยนต์
ครับผม
Isuzu Mu-X รุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อครับ
อ๋อนี่ขับสี่
ใช่ครับทีนี้รถยนต์ขับสี่ถ้าเรามาสัมผัสบ่อยๆอาจจะรู้สึกอีก feel นะครับว่าเอ๊ะวันนี้ Mu-X เหมือนเตี้ยลงสักนิดหน่อยหรือเปล่าก็ใช่นะครับรถคันนี้นั้นก็คือใช้ชุดช่วงล่างของ Explorer นะครับแล้วก็มีการปรับช่วงล่างด้านหน้าให้เตี้ยลงหนึ่งนิ้วข้างหลังสองนิ้วในขณะเดียวกันก็อยากจะเรียนว่าที่เราปรับเตี้ยลงเพราะว่าอยากให้มีอีกอารมณ์หนึ่งแล้วก็กรณีที่ลูกค้าที่เป็นลูกค้าแบบรถยนต์นั่ง
ครับ อืม ครับ
ไปขับรถยนต์ที่สูงๆบางท่านก็อาจจะไม่คุ้นเคยเพราะฉะนั้น Explorer ก็เลยทำทั้งสูงขึ้นได้เตี้ยลงก็ได้นะครับเพราะเป็นชุด strut ปรับเกลียวมี
อืมอืมอืม
sub tank มีทุกอย่างครบ วันนี้สินค้าคนไทยไปได้ไกลนะครับหมายความว่าขายในประเทศส่งออก
ครับ
แล้วก็มาคู่กับยางที่เป็นในส่วนของตัว Bridgestone Dueler เช่นกันเป็นยาง
อืม
เอ ที นะครับ ศูนย์ศูนย์สอง
ครับผม
ก็คือรถยนต์มาจากโรงงานใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบ อันนี้ก็ยาง ยี่สิบ แต่จัดทรงให้เตี้ยลง แล้วก็มากับล้อเลนโซ่
นี่เห็นครั้งแรกนะครับ ที่ยางตัวใหม่ของ Bridgestone อยู่กับล้อแม็กตัวใหม่ของ
ครับ เลนโซ่
Lenso
ใช่ครับใหม่กับใหม่เจอกัน
ตัวนี้ ตัวนี้เป็นแม็ก Performing
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นก็จะเป็น character ใหม่ของรถ แล้วก็มีการทำวิธีแบบใหม่ที่เรียกว่าเตี้ยลงมา หนึ่ง นิ้ว สอง นิ้วนะครับ
แต่นี่เราออฟเซ็ตล้อก็ไม่ได้หนีจากเดิมมากนะ ยังยังยังดูพอดีรถนิดเดียว
ใช่ครับ ใช่ครับ Offset ต้องเรียนท่านผู้ชมนะครับว่ารถยนต์รุ่นใหม่ๆเนี่ย Offset เป็นบวก
อืมครับ
รถยนต์รุ่นที่แล้วเนี่ย Offset คือใกล้ๆเลขศูนย์ก็คือ Offset ค่อนข้างจะเป็นความขับหลังมาก วันนี้รถยนต์รุ่นใหม่ๆเนี่ย
อ่า
Offset เป็นบวกกันเยอะแล้วนะครับ
ครับผม
แล้วก็สิ่งสำคัญครับก็คือเมื่อใช้ Mu-X ขับ สี่ หลายๆท่านอย่างที่บอกนะครับว่า ไม่ต้องใช้รถสูงก็ได้ก็ทำเตี้ยลงมาแล้ว จุดต่อมาคืออยากให้มีไลฟ์สไตล์ที่เกี่ยวข้องกับความสนุกของการใช้ชีวิต เพราะฉะนั้น
ครับ
เราก็เลยติดต่อกับทางลามิน่าฟิล์มซึ่งเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ทูเล่ในประเทศไทยนะครับทูเล่นี่คือมาจากสวีเดนทูเล่นี่คือใช้วิธีการง่ายๆ
อ่า ทูเล่ครับ
ไม่ต้องการทักษะช่างไม่ต้องการเครื่องมือเลย ติดตั้งด้วยมือล็อกด้วยกุญแจ
นี่แบบก็คือติดตั้งตัว roof rail นี่เขามีอยู่แล้วของของ
ใช่ครับ
Isuzu อยู่แล้ว
ใช่ครับ อีซูซุก็ออกแบบในส่วนของราวหลังคามาเสร็จ ติดตั้งชุดขาจับ
ครับ
คานขวาง แล้วก็ชุดจับจักรยานไปได้เรียบร้อยนะครับ
อืม
จักรยานวันนี้ก็อยากเรียนว่าก็มีใช้ในส่วนของยี่ห้อ Trek ก็เป็นพันธมิตรทางธุรกิจนะครับ
ครับ
วันที่เราเปิดตัวกันทางพิวก็มีเรียนเชิญพี่นาทีมา ซึ่งก็รู้จักกันมานานน่าจะประมาณ สิบแปด ปี ยี่สิบ ปีนะครับ ทางพี่นาทีก็เป็นคนที่คอยพาลูกค้าไปเที่ยวในส่วนของไลฟ์สไตล์จักรยานสมาชิกไปครั้งหนึ่งแปดร้อยคัน
ครับ
ใช้เจ้าหน้าที่ดูแลอย่างดี
อืม
แล้วก็ ปั่นในระดับ ห้าสิบ กิโลเมตรกรุ๊ปหนึ่ง หนึ่งร้อย กิโลเมตรกรุ๊ปหนึ่งแล้วเคยมีปั่นกันไกลๆนะครับ ก็อยากบอกว่าวันนี้จักรยานก็จะมีอะไรที่แบบเป็น e-bike นะครับซึ่งเป็นไฟฟ้า
ครับ อืมอืมอืม
ขึ้นภูเขาจัดๆไปทางชันๆ ใช้กำลังสูงๆ จักรยานเข้ามาผ่อนแรง
ครับ
ก็วันนี้ก็มีอะไรที่หลากหลายมาก
อันนี้ก็จะเป็นเหมือน mountain bike เนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ ถ้าเป็นล้อใหญ่ๆแบบนี้ครับ แล้วก็เฟืองแบบเฟืองหน้าเล็กๆนะครับ แล้วเฟืองหลังใหญ่ๆจะเป็น mountain bike
แล้วบางคนแบบว่ากังวลนะแบบว่าหลังคาเดี๋ยวนี้คือรถอะรับน้ำหนักได้อยู่แล้ว
ถ้าเป็น ใช่
แต่เดี๋ยวนี้จักรยานพวกนี้เบา
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่ที่ผมพูดอยู่เนี่ยนี่ตัวจริง นี่เขาปั่นจริงๆนะที่ผมพูดเนี่ย
เดี๋ยวให้ดูข้อมูลเลยว่าปั่น คือต้องบอกท่านผู้ชมนี่ว่าผมเองออกกำลังกายมาเยอะนะ แล้วก็สิ่งที่จบสุดท้ายคือไม่บาดเจ็บเลยคือจักรยาน
อืม
จักรยานคือต้องมีการ fitting
ครับ
คือไปวิ่งเนี่ยนะครับ จักรยานด้วยเช่นกัน คือเราหวังผลทางด้านตัวเลข อย่างเช่น เร็วขึ้นก็คือเวลาลดลงนะครับความเร็วดีขึ้นอะไรดีขึ้น
ครับ
สุดท้ายมาตามด้วยความที่อาการบาดเจ็บเกิดขึ้น เพราะฉะนั้น
เห็นคุยเรื่องรถเยอะๆเนี่ย ถ้าคุยเรื่องออกกำลังกายเนี่ย
<laughs> เสร็จเลยนะ
ไม่จบนะผมบอกก่อน ยุทธเนี่ย
อีกส่วนนึงครับคุณเบิร์ตก็คือว่ารถยนต์เมื่อเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อเราทำให้เตี้ยลงมาได้
ครับผม ครับ
แต่ก็มีแฟชั่นที่ต้องบอกว่าเป็นความชื่นชอบของลูกค้าอยู่แล้ว เราจะมีชื่อรุ่นว่า Isuzu Mu-X Active ทีนี้ตัว Mu-X Active เนี่ยเป็นรถที่เปิดตัวในราคา หนึ่งจุดหนึ่งห้ากว่าล้านนะครับ
อืมครับ
หนึ่งจุดหนึ่งห้า ล้านเนี่ยลูกค้าสามารถที่จะจัดทรงใช้เงินส่วนต่างตรงนี้ไปจัดทรง หรืออาจจะไปใช้เงินส่วนที่แต่งเนี่ยไปอยู่กับการจัดไฟแนนซ์ก็ได้ ก็เลยซื้อที่เป็นแบบรถที่มีความคุ้มค่า
อืม ครับ
แต่หน้าตามาครบความสวยมาครบจากโรงงาน
ก็ล้านต้นเนี่ย ปกติเนี่ยคุณมีตัวเลือกนะพวก
ครับ
crossover อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
แต่คือฝั่ง Isuzu เนี่ย คุณได้ พี พี วี
ครับ
รถคันใหญ่เป็นเอสยู
ครับ
วี ก็ว่าได้ เพราะว่าต่างประเทศเขาเรียก
ครับ
เอส ยู วี อยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับ
คือเราเรียกตามโครงสร้างภาษี
ใช่ครับ
คือล้านต้นเนี่ยเอาผมตีไปล้านเดียว
ใช่ครับ
แล้วก็ได้ พี พี วี ได้นั่ง เจ็ด ที่นั่ง
ใช่ครับ
นะขับสองนะครับ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ก็ได้เรื่องความประหยัดจริงๆจูนได้ด้วย
ใช่ครับ จริงๆ เราต้องเรียนท่านผู้ชมว่าได้ หนึ่งจุดเก้า ได้สีขาวมุก ได้เกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ได้แบบไฟ แอล อี ดี มาครบหมดนะครับจากโรงงานเลย
ครับ แล้วของเขาเนี่ย ตัว Active ของเขาเนี่ยเขาทำกระจังหน้าเนี่ย ต่างจากรุ่นรุ่นท็อปท็อปแต่ว่าเขาให้ดำเงานะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
คือมันมันเลยกลายเป็นมันดูดุ
เข้าบรรยากาศเลยเพราะฉะนั้นพอลูกค้าซื้อรถปุ๊บ
อ่า
ได้หน้าแบบนี้ เหลือแค่จัดทรง
เนื้อรี่เขาให้สีขาวมุก
ใช่ครับ ให้สีขาวมุกมาให้ไฟ daylight ให้ไฟ
ใช่ครับ
แอล อี ดี มาทุกอย่างมาครบหมด คันนี้พิยุทธก็เลยแอบซนหน่อยครับ ก็คือโหลดลงมาหน้า สอง หลัง สาม
อืม ครับพี่
โหลดหน้า สอง นิ้ว โหลดหลัง สาม นิ้ว แล้วก็ใส่จานเบรกขนาดใหญ่ อยากเรียนผู้ชมว่าวันนี้ครับ จานเบรกที่ขนาดใหญ่ก็คือ Runstop
อ๋อ เราใส่ Runstop
Runstop นี่คืออยู่ในประเทศไทยมาจะร่วม
อันบึ้มเลย
สามสิบ ปีนะครับ แล้วก็เป็นบริษัทที่ส่งออกเรื่องเบรกที่ดังมากนี่ครับ จานเบรกใหญ่ช่วงล่างจัดทรงมาเต็ม แล้วก็ใส่กับล้อ Lenso รุ่นใหม่เช่นกัน แล้วก็ในส่วนของยาง
อืม
Bridgestone ที่ผ่านมาจะมีแต่ All Terrain
ครับ
วันนี้ครับ ถ้าเป็นล้อขนาด ยี่สิบ นิ้วใช้ยางรุ่น Ecopia ของ
อีโคเปีย
Bridgestone เช่นกันนะครับ
ตัวนี้เราก็เน้นแบบว่าดูซิ่งได้ละ
ใช่ครับ
หน้ากว้างหน่อยยาง แล้วก็เป็นยางไฮเวย์ละ
ใช่ครับ จานเบรกหน้าก็คือ สามร้อยห้าสิบห้า จานหลัง สามร้อยยี่สิบ
โอ้โห
แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ถ้าคุณเบิร์ตเห็นสีเหลืองๆข้างหน้านั่นคือเบรกมือไฟฟ้า
อ่า
ก็คือใส่แล้วใช้จริงเหมือนเดิม
อ่า อ๋อใช่ใช่ แล้วเขาได้ พี พี วี เบรกมือไฟฟ้าตั้งแต่ตัวเริ่มต้นแล้ว
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นนี่ครับราคาหนึ่งล้านหนึ่งแสนแล้วถ้าเราอยากจะไปจัดทรงแต่งซิ่งอีกสักงบประมาณ แปดหมื่นถึงแสนสองหมื่นก็อาจจะอยู่ในการจัดไฟแนนซ์ด้วยได้นะครับ
ครับ อืม แล้วข้อดีของการมาที่บูธ Isuzu ในงานทุกงานเลยไม่ว่าจะมอเตอร์โชว์
ครับ
Motor Expo นะครับ
ครับ
ก็คือราคาแล้วก็ของที่มาที่ไปเนี่ยเขาบอกหมดนะครับสำคัญมากเรื่องนี้
ชุดแต่ง ใช่ครับ ใช่ครับ
มีคันไหนมันมีอีกคันหนึ่ง
สุดท้ายท้ายสุดครับ ก็คือเป็นรถยนต์ที่เรียกว่าใหม่ล่าสุดของ Isuzu D-Max ที่เพิ่งเปิดตัวไปตอนที่ต้นเดือนตุลาคมนะครับ
ครับผม
รถคันนี้นั้นก็คือมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ด้านหน้าถึงประมาณนี้เลยนะครับ ก็คือตั้งแต่กันชนกระจังถึงตรงนี้ นี่คือความเปลี่ยนแปลงทั้งหมด
อ่าฮะ
แล้วก็เปลี่ยนแปลงในส่วนของด้านข้างอย่างเช่นล้อนะครับด้านอื่นๆ
ครับ
แล้วก็เปลี่ยนแปลงด้านท้ายคือฝาปิดกระบะท้ายแล้วก็ไฟท้าย
อืม
แล้วก็จะมีบรรยากาศใหม่ก็คือข้างในห้องโดยสารที่เป็นบรรยากาศใหม่ทั้งตัว Isuzu ที่เป็นแบบ สี่ ประตู สอง ประตู ถ้าเป็น V-Cross ก็คือหมายความว่าเป็นบรรยากาศใหม่ๆ ที่แบบดูแบบสปอร์ตพรีเมียมเลยนะครับ เป็นพรีเมียมสปอร์ตออฟโรด แล้วก็ถ้าเกิดเป็นตัว Highlander ก็คือเป็นโทนเทาดำ
อืม
นะครับทีนี้สิ่งสำคัญครับก็คือว่าท่านที่ซื้อรถยนต์ที่เป็นรุ่นท็อปสุดจนถึงตัว
ครับ
Space Cab ตัวที่แบบตอนครึ่งประตูข้างเปิดได้ ด้านหน้าบรรยากาศคล้ายๆกันก็คือไฟหน้าที่เป็น Isuzu Vision by แอล
อืม
อี ดี มาครบหมด ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี
ครับผม
แล้วกันชนคราวนี้พี่ชอบมากคือมี Air Curtain
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้น
ช่องรับลมเข้าไป
อากาศที่ผ่านตรงนี้ทำได้หลายหน้าที่อย่างเช่นนะครับ เรื่องของ Aerodynamic เรื่องของการระบายความร้อนแถวๆนี้ออกไปด้วยที่เบรกก็จะดีไปหมดเลยนะครับ
เพราะตัวนี้เนี่ยพอเราปรับมาของเดิมเนี่ยหน้าเขาจะแบบลู่ลม
ครับ
ของใหม่เขาต้องการให้มันแบบว่าแข็งแกร่งดูฝรั่งขึ้น
ใช่ครับดูเต็มดุดัน
เขาจะตัดลงมาเลยทีนี้พอตัดมามันก็เขาเรียกอะไรปะทะลมมากขึ้น
หน้าตัดตรงเลย ใช่ครับ
ก็ไปเพิ่มช่องนี่ช่องนี่จะได้ลดอากาศให้ค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานจะได้ดีขึ้น
ใช่ครับ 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 ก็คือดู tough ดูอะไรขึ้น แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องมีการต้องบอกในเรื่องของตัว
อืม
aerodynamic
วันนี้เปลี่ยนหมดเลยฝากระโปรงก็
ใช่ครับ
นูนขึ้นมาหน่อย
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นฝากระโปรงคือวิ่งมาค่อนข้างเกือบสุดมากขึ้นนะครับ กระจังหน้าตัดตรงลงมา แล้วก็ยังมีความเป็นตัว ทรี ดี นะครับแล้วก็เน้นโทนสี
ไฮแลนเดอร์นี่แหละครับพี่ยุทธที่แบบคนบอกว่า เอ้ยปรับแล้วแบบมันดูดีดูหรูนะถ้าเกิดแบบไปเทียบกับ V-Cross มันจะดูดุ
ครับ V-Cross
บางคนเขาอาจจะไม่ชอบหน้าแต้ม
ครับ ใช่ครับ
อ่าแต่ถ้าแบบตัวนี้มันดูเรียบเลย
ก็คือถ้าท่านที่ชอบแบบชุดแต่งความเป็น packaging V-Cross มาก็ซื้อขับสี่แบบนั้นไป
อ่าใช่
แต่ถ้าท่านที่บอกว่าต้องการตัวตัวถังแบบนี้อะไรเมนแบบนี้ก็คือแบบ Highlander ขับ สอง ยกสูงไป
อืม
แล้วก็ครั้งนี้นะครับคุณเบิร์ต ถ้าเรามองในแง่ความเป็น Highlander
ครับ
คนส่วนใหญ่มักจะซื้อ Highlander ไปหมอบก็คือเตี้ยลง
อืม
วันนี้ก็นำขึ้น หนึ่ง นิ้ว เพราะว่าบางท่านมีนะครับ ตอนนี้คือชื่นชอบมากคือขับ สอง ยกสูง แล้วก็ที่สำคัญครับคือ สี่ ประตู หนึ่งจุดเก้า เนี่ย คุณเบิร์ตจดทะเบียนเสียภาษีต่อปีคือสองพันสี่ร้อย
อ๋อใช่ครับ
กว่าบาทเอง
ค่าภาษีต่ำมากนะครับ
ต่ำจริงๆครับ
ค่าบำรุงรักษาต่ำด้วย
ใช่ครับ ที่คุณเบิร์ตพูดคืออย่างนี้ครับ น้ำมันเครื่องเปลี่ยนตามเวลาที่ลูกค้าว่า แต่น้ำมันเครื่องเนี่ยถ้าเป็นไส้กรองอ่ะเปลี่ยนเฉพาะไส้กรองข้างในก็ได้
ครับ
การปรับตั้งวาล์วไม่มีการที่จะต้องมาดูแลต่างๆ
อืม
ไม่มีตัวคอมเพรสเซอร์และน้ำยาแอร์ก็คือผ่านช่วงหนึ่งไปเลย แล้วก็ช่วงการใช้ในส่วนของน้ำมันเกียร์อัตโนมัติเช่นกันก็ผ่านยาวเลยเช่นกัน
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นนี่คือรถที่ใช้งานง่ายๆ แล้วก็อยากเรียนอย่างนี้ครับว่าหมื่นกิโลเมตรก็ค่าตรวจเช็คตามระยะก็คือ พันสามร้อย พันสี่ร้อย บาท โดยที่ยังไม่ได้เอาคูปองไปหักนะครับ
ครับ
ไปเช็คระดับ สี่หมื่น กิโลเมตรที่แบบต้องเปลี่ยนอะไรเยอะหลายพันบาททั่วไป อันนี้ก็ระดับ สามพันห้าร้อย สี่พัน บาท ซึ่งถือว่าถูกกว่าเมื่อก่อนมาก
แล้วก็อะไหล่สิ้นเปลืองเนี่ยมันมีอยู่ในรถทุกค่าย แต่ของ
ใช่ครับ
Isuzu เนี่ยคือด้วย volume การขายเราทำราคาอะไหล่สิ้นเปลืองได้ต่ำมากแล้วก็ยังมีทั้งอะไหล่ที่เป็นอะไหล่ของ
ครับ ใช่ครับ ทางเลือก
ตรีเพชร
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็อะไหล่จากผู้ผลิตที่เป็นซัพพลายเออร์ของเรา
ใช่ครับ ถ้าพูดง่ายๆมีทั้ง
มีให้เลือกหมดเลย
Isuzu แบรนด์ มีทั้งตัว ตรีเพชร แบรนด์ ซึ่งใช้ในระยะรับประกันได้
อ่า
ก็ทุกอย่างครบหมด ก็ขออนุญาตเติมต่อครับคันนี้ดิสเบรกหน้า
ครับผม
ดรัมเบรกหลัง พอเป็นรถโชว์แล้วต้องเป็นดิสเบรกสี่ล้อเลย
Runstop เหมือนกัน
ใช่ครับ
ครับ
ก็เลยเป็นใส่ส่วนของจานขยายครับ ข้างหน้าามร้อยยี่สิบมิลลิเมตรซึ่งคล้ายๆกับขนาดจานเบรกเดิมโรงงาน แต่ใส่เป็นดิสเบรกหลังเปลี่ยนคาลิเปอร์จาก สอง เป็น สี่ pot แล้วก็ใช้ล้อเลนโซ่ที่ออกแนวสีดำๆนะครับ
ครับผม
แล้วก็ใช้ยางในส่วนของ Bridgestone Ecopia สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบ แล้วก็เน้นความเรียบหรูง่ายๆ แต่คือแบบซ่อนด้วยการที่ใส่ชุดช่วงล่าง
อืม
Explorer
ครับ
Explorer เคยโหลดโหลดหลายๆคัน คันนี้ยกขึ้น หนึ่ง นิ้ว
อื
หน้านิ้วกว่าๆข้างหลัง
ม
หนึ่ง นิ้ว เพราะฉะนั้นนี่คืออีกเทรนด์หนึ่งขับ Highlander ไม่ต้องโหลดก็มีก็คือคันนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็มาด้วยชุดแต่งอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็มีที่ดิสเบรกข้างหลัง
อีซูซุนี่ <laughs> คือด้วยทรงรถอะออกรถมาเขาเรียกว่าอะไรนะครับออกรถมาจะแต่งแค่นี้ก็สวยเลย
ครับ ครับ
คือเป็นโจทย์เลยนะฮะ
ก็คือ ใช่ครับ implement มากน้อยอยู่ที่ลูกค้าชอบนะครับ แล้วก็เข้าท่าเข้าทางหมดเลย
อีซูซุที่ทุกทุก gen ก็คืออย่างอื่นค่อยว่ากันรถต้องทรงดีมาก่อนนะครับแล้วมันจัดทรงแล้วมันจะแบบ เออ fitment มันดี
ใช่ครับ แล้วก็ครั้งนี้ครับคุณเบิร์ตคือ ไฟท้ายก็ดี องค์ประกอบด้านหลังที่เป็นฝาท้ายที่หนาขึ้นก็ดีมันตอบโจทย์ครบหมดเลยนะครับ
อืม
พอเป็นขับ สอง ยกสูงเน้นโครเมียม
ครับ
พอเป็นขับ สี่ เน้นความดำ มันก็เข้าบรรยากาศได้ดีนะครับ
ก็นี่ฮะรถนะครับมีรถทั้งที่เป็นแบบรถขายนะครับแล้วก็ขายแล้วก็อยากแต่ง
ครับ แต่งโชว์ครับ
เนี่ยก็ต้องถามพี่ยุทธเนี่ยครับวันนี้ก็แบบพามาเดินดูทุกคันเลย
ครับ
แล้วก็ก่อนหน้านั้นผมก็คุยกับพี่ท็อปมาอีก
ครับ
พี่ท็อปก็พาดูบอกแคมเปญโปรโมชั่นด้วย ก็คือมาที่นี่ครบเลยนะครับแล้วก็รถเขาเนี่ยตอนนี้ก็คือมีรถใหม่นะครับอยู่ในบูธนะครับแล้วก็ยังมีตัวเลือกนะครับอย่างในกลุ่ม
ครับ
พี พี วี นะครับที่แบบหลากหลายรุ่นเลยถือว่าเป็น
ครับ
พี พี วี ที่มีรุ่นย่อยให้เลือกเยอะมากๆนะครับแล้วก็มีการปรับอุปกรณ์มาตลอดทุกปีอยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับก็คือถ้าเป็นรุ่นท็อปก็ต้องบอกว่าใส่จนครบหมด
นะครับ
ความปลอดภัยขั้นสูงมีครบหมด
อืม
จริงๆต้องบอกรุ่นเกือบเกือบท็อปก็ใส่หมดแล้วนะครับ
ครับผม
แล้วก็อยากเรียนว่าตั้งแต่รุ่นคุ้มค่าใช้งานกระบะตอนเดียวจนถึงตัว Mu-X Basic Safety เท่ากัน
อืมครับ
ในขณะเดียวกัน Spark จนถึง Mu-X ในทุกๆรุ่นก็มี หนึ่งจุดเก้า เกียร์อัตโนมัติให้เลือกทุกรุ่นเช่นกัน เพราะฉะนั้นก็อยากเรียนว่าซื้อรถ Isuzu นั้นมีความเข้ากันกับทุกรุ่น ลูกค้าท่านไหนที่ซื้อรถยนต์เนี่ยเวลาที่ซื้อรถแล้วก็อยากเรียนว่าจะซื้อ Spark ซื้อ Space Cab สี่ประตู Mu-X อุปกรณ์ความปลอดภัยการใช้งานความสบายเท่าเท่ากัน
ได้เลยครับผมวันนี้ขอบพระคุณพี่ยุทธมากๆครับโอ้โห
ครับคุณเบิร์ตขอบคุณมากนะครับ
ครับผมเดี๋ยวมีโอกาสนะครับครั้งหน้าได้เจอกันอีกแน่นอนครับพี่ขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ
รบกวนนะครับ ขอบคุณคุณเบิร์ตอย่างสูงครับสวัสดีครับ